ภาษาพาที บทที่สอง ควาย ข้าว และชาวนา บทนี้ชวนไปค่าย เรื่องของควาย ข้าว ชาวนา ทั้งสามล้วนมีค่า ช่วยคนมา น่าอนุรักษ์ ทบทวนความรู้เดิม สิ่งใหม่เพิ่ม ควรตระหนัก เขียนสื่อสารสำคัญนัก พึงประจักษ์ในความหมาย ตะวันบ่าย ลมชายทุ่งพัดต้นข้าวพลิ้วไหว ฝูงนกลงจิกลูกสีแดงของต้นตะขบใหญ่ ปลาในร่องน้ำฮุบเหยื่อดังโพง เสียงเจี๊ยวจ๊าวหัวเราะปรบมือเป็นจังหวะดังมาจากลานกว้างแถวคอกควาย ที่นั่นชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดชาวนา มีผ้าขาวม้าเคียนเอว กำลังควบควายให้วิ่งเป็นวงกลม ท่ามกลางผู้ชมคือเด็กกลุ่มใหญ่ ดูพี่โมกสิ ทำยังกับคาวบอยควบม้าแน่ะ ใช่ ๆ แต่พอมาขี่ควายเข้า เลยกลายเป็นควายบอยไปซะเลย เด็กๆที่นั่งชมการแสดงต่างชื่นชมความสามารถของพี่โมก พี่โมกเป็นลูกหลานชาวนา เมื่อจบปริญญาตรีทางด้านการเกษตรด้วยระดับคะแนนสูงลิ่ว พี่โมกก็กลับบ้านเกิดสืบทอดอาชีพดั้งเดิมตั้งแต่ปู่มาจนถึงพ่อ ด้วยการประกาศตัวเป็นชาวนา เด็กๆที่นั่งชมการแสดงกลุ่มนั้น คือเด็กที่มาเข้าค่าย ควาย ข้าว และชาวนา ที่พี่โมกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ใช้ระยะเวลาอบรมสิบวัน รับเด็กทั้งชายและหญิงตั้งแต่อายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี ไม่มีค่าใช้จ่าย เด็กทุกคนต้องช่วยเหลือตนเองได้ ใช้ชีวิตเยี่ยงชาวนา ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆ ถึงกระนั้นก็มีเด็กๆสมัครเข้ามาเต็มจำนวนทุกครั้ง และวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดค่าย พี่โมกหยุดควายไว้กลางลาน ก่อนจะกระโดดลงมายืนที่พื้น น้องๆครับ ถ้าเราอยากเป็นชาวนา เราต้องรู้จักควายเพื่อนเราเป็นอันดับแรก เอ้า เข้ามาเลยครับ มาจับตัวจับขาลุงดำได้เลย แล้วอย่าลืมสวัสดี แนะนำตัวเองให้ลุงดำรู้จักด้วยนะ พี่โมกติดตลก เด็กๆหัวเราะชอบใจ ก่อนจะพากันลุกขึ้นไปหาลุงดำ ควายตัวใหญ่ เขาโง้ง ที่ยืนเบิ่งตามองเด็กๆ ใครเคยได้ยินคำพูดอะไรที่เกี่ยวกับควายบ้าง พี่โมกถาม เด็กๆยกมือกันพรึบ ส่งเสียงตอบพร้อมกัน โง่อย่างกับควาย คำตอบตรงกันโดยไม่ได้นัดหมาย เรียกเสียงหัวเราะได้ดังลั่น เอ้า ถ้างั้นมาดูว่าควายโง่จริงหรือเปล่า พี่โมกเข้าไปยืนข้างลุงดำ แล้วออกคำสั่ง ยิ้ม ให้เด็กๆแทบไม่เชื่อสายตา ลุงดำล่นริมฝีปากบนและล่างให้เปิดออก โชว์ฟันขาวเต็มปาก ควายยืนยิ้มอยู่ตรงหน้า เด็กๆปรบมือกันกราว พยักพเยิด เห็นพ้องต้องกันว่า ควายไม่ได้โง่ดังคำกล่าวหา คนสามารถนำควายมาฝึกให้ทำอะไรอะไรได้ แต่ต้องไม่ขัดกับสภาพร่างกาย หรือฝืนธรรมชาติ ควายทุกตัวที่จะนำมาใช้ ต้องผ่านการฝึกมาก่อนตั้งแต่สนตะพาย ฝึกลากจูงไถนา เทียมเกวียน นวดข้าว ถ้าควายโง่จริง ก็คงทำงานเหล่านี้ไม่ได้ พี่โมกคะ ทำไมต้องเอาเชือกร้อยจมูกควาย มันจะเจ็บไหมคะ ชมพูถามด้วยน้ำเสียงที่สงสารควายเต็มที่ ผนังจมูกที่เจาะเป็นส่วนที่บางมาก ไม่กระทบกับอวัยวะส่วนอื่น ใหม่ๆมันก็คงเจ็บบ้างเป็นธรรมดา แต่ถ้าเราไม่ร้อยเชือกสนตะพายอย่างนี้ เราก็จะบังคับควายไม่ได้ นี่เป็นธรรมชาติของการฝึกใช้งาน ไม่ใช่ทรมานสัตว์ พี่โมกยิ้มอย่างเอ็นดูเด็กๆ เรื่องของควายหยุดชะงักลงชั่วขณะ เมื่อพี่โจ้กับพี่แสง ผู้ช่วยพี่โมก ขออนุญาต เข้ามาขัดจังหวะ บอกว่ามีเรื่องด่วน ลุงพูนเจ้าของนาถัดไป ขอให้ไปช่วยซ่อมควายเหล็กซึ่งเสียมาหลายวันแล้ว แถมน้ำมันหมดอีก ทำให้ไถนาไม่ได้ พี่โมกอนุญาตแล้วหันมาพูดกับเด็กๆ ปัญหาอย่างนี้ทีนะที่นาพี่ไม่เคยมี น้องๆรู้ไหมเพราะอะไร เพราะพี่โมกใช้ควายเลยไม่ต้องซ่อมควาย ควายกินหญ้าไม่ได้กินน้ำมัน เลยไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน พี่โมกปรบมือให้เด็กทุกคนที่ช่วยกันตอบคำถามได้ถูกต้อง ก่อนจะกล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระราชดำรัสว่า การใช้ควายไถนา ทำให้ชาวนาพึ่งตนเองได้ ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสิน วันรุ่งขึ้น บทเรียนแรกยังหนีไม่พ้นเรื่องควาย เด็กๆต้องดูแลควายในคอกถึง ยี่สิบ ตัว ครึ่งหนึ่งเป็นควายที่อยู่ในระยะใช้งาน นอกนั้นจะเป็นลูกควายและควายที่ปลดระวางแล้วอีกสี่ตัว ซึ่งมีลุงดำรวมอยู่ด้วย เคยมีคนแนะนำพี่โมกให้ขายควายที่ทำงานไม่ไหวพวกนี้ไปโรงฆ่าสัตว์ แต่พี่โมกยืนกราน ไม่ขาย ลุงควายป้าควายพวกนี้ทำงานหนัก ทำให้พวกเรามีข้าวกิน มีบ้านอยู่สบาย แต่พอแก่ตัวลงกลับไม่คิดจะเลี้ยงดู กลับเอาไปส่งโรงงาน ทำอย่างนั้นก็เหมือนไม่รู้บุญคุณกันเลย เลี้ยงดูก็ไม่สิ้นเปลืองอะไร ปล่อยให้แก่ตายไปดีกว่า ควายกินหญ้าไม่เลือกชนิด ทั้งหญ้าอ่อนหญ้าแก่ ถ้าไม่มีหญ้าสด ควายก็กินฟางข้าว เด็กค่ายเอาหญ้าให้ควายกิน ช่วยกันเติมน้ำใส่ราง ทำความสะอาดคอกโดยโกยมูลควายออก นำไปกองไว้ที่ลานทำปุ๋ยหมัก เด็กๆต้องลงมือทำปุ๋ยหมักด้วยตนเอง มูลควายซึ่งเคยเป็นที่รังเกียจน่าขยะแขยง พอใกล้ชิดคุ้นเคยเข้า แม้แต่กลิ่นเหม็นก็หายไปเมื่อไหร่ไม่ทันรู้ตัว คนที่จะเป็นชาวนา ต้องรู้จักเครื่องมือทำนา เช่น คันไถ แอก คราด และวิธีการไถ ไถดะคือการเปิดหน้าดินแนวตั้ง ทิ้งไว้ เจ็ดถึงสิบ วัน จากนั้นก็ไถแปรเป็นการไถรอบสองตามแนวขวาง ปล่อยทิ้งไว้อีกระยะหนึ่ง ที่ทำเช่นนี้เพื่อให้ดินรับแสงแดดเต็มที่ ทำให้ดินมีคุณภาพ จากนั้นจะใช้คราดเหล็กซึ่งมีรูปร่างหน้าตาเหมือนหวี คราดดินให้ร่วนซุย ทำให้หน้าดินไม่เป็นหลุมเป็นบ่อ รอน้ำเข้านาเพื่อปลูกข้าวต่อไป เด็กบางคนเพิ่งรู้ว่าข้าวมีหลากสีตั้งแต่ครีม แดง น้ำตาลเข้ม น้ำตาลเทา และม่วงเข้มถึงเกือบสีดำ ข้าวนานาสีพวกนี้คือข้าวกล้อง เด็กๆที่ไม่เคยกินมาก่อน พอลองกินเข้าก็ติดใจ อร่อยดีเหมือนกัน พี่โมกครับ ข้าวกล้อง ข้าวซ้อมมือ และข้าวสารต่างกันยังไงครับ เป็นคำถามจากโด่ง ข้าวกล้องคือ ข้าวเปลือกที่กระเทาะเอาส่วนเปลือกที่หุ้มเมล็ดออกเท่านั้น ส่วนที่มีคุณค่าทางอาหารอยู่ครบ พี่โจ้ยกมือขอพูดบ้าง ข้าวซ้อมมือ เป็นวิธีการสมัยโบราณ ใช้ครกตำข้าวให้เปลือกแตก ใช้กระด้งฝัดข้าว แยกเปลือกให้ปลิวออกจากข้าว แต่สมัยนี้มีเครื่องจักรสีข้าวใช้ พอสีข้าวให้เป็นข้าวกล้องแล้ว ก็เอามาขัดสีอีกครั้ง กลายเป็นข้าวซ้อมมือ สารอาหารหายไปบ้าง ข้าวกล้องที่ขัดสีหลายๆครั้ง จะเหลือส่วนของเมล็ดข้าวเป็นสีขาวใส ทำให้คุณค่าทางอาหารหมดไป เท่ากับกินแป้งธรรมดา พี่แสงขอเสริมบ้าง แต่ข้าวกล้องสีสีพวกนี้ ขัดยังไงก็ไม่ขาวนะ แค่สีจางลง เพราะเป็นพันธุ์ตามธรรมชาติ พี่โมกรีบพูดต่อ เพราะรู้ใจเด็กๆนักคิดเหล่านี้ว่าจะถามอะไร ป๊อกรู้แล้วล่ะว่าทำไมต้องสอบซ่อมอยู่เรื่อย ก็มัวแต่กินข้าวขาวนี่เอง ทั้งกลุ่มหัวเราะกันครืน แล้วพยักพเยิดชักชวนกันให้กินข้าวกล้องตลอดไป มีชาวนาที่มาทำนากับพี่โมกหลายคนเคยเป็นเจ้าของนามาก่อน แต่แล้ววันหนึ่งมีนายหน้ามากว้านซื้อที่นา ที่ดินทำกินสมัยพ่อแม่บุกเบิก มาก็หลุดลอยไป บางคนใช้จ่ายอย่างประมาท สุดท้ายเงินหมด ต้องกลับกลายมาเป็นลูกจ้างคนอื่น และยิ่งต้องเสียใจมากขึ้นไปอีก เมื่อทราบว่าเจ้าของที่นารายใหม่เหล่านั้น ล้วนเป็นนายทุนต่างชาติที่หวังเข้ายึดครองแผ่นดินไทยอันอุดมสมบูรณ์ ด้วยวิธีการต่างๆ นานา ชาวนาที่ทำนากับพี่โมก ปลูกข้าวด้วยการทำนาหว่าน คือนำพันธุ์ข้าวไปแช่น้ำ พอมีตุ่มงอกออกมา เรียกว่าข้าวงอก จึงนำไปหว่านในนา การหว่านต้องอาศัยคนที่มีประสบการณ์สูง ข้าวที่หว่านออกไปจึงได้ระยะ ต้นข้าวงอกโดยไม่เบียดกันหรือโหว่เป็นช่องว่าง ทำให้ได้ผลผลิตเต็มที่ ส่วนเด็กชาวค่าย พี่โมกให้ทำนาโยน ด้วยเหตุผลว่าระยะเวลาสั้นๆอย่างนี้ จะเห็นผลงานการปลูกข้าวได้เร็วกว่า พี่โมกเพาะต้นกล้าไว้ล่วงหน้าในกระบะเพาะ เด็กๆเคาะกระบะแล้วรวบต้นกล้าใส่ในตะแกรง โปร่งสะพายเฉียงไหล่ พี่โมกสาธิตการโยนต้นกล้าให้เด็กๆดูก่อน เด็กๆลองผิดลองถูกกันครู่หนึ่ง ต่อจากนั้นจึงได้เวลาปฏิบัติงาน เด็กพันธุ์ใหม่หัวใจชาวนาลงพื้นที่ปฏิบัติการ ทุกคนก้าวลงนาทีที่มีน้ำครึ่งแข้ง ยืนดาหน้าแบ่งระยะ กะจังหวะโยนให้พอเหมาะ ต้นข้าวลอยละลิ่วหล่นในน้ำ เสียงดังจ๋อมแจ๋ม โยนไปถอยหลังไปจนต้นกล้าเต็มพื้นที่ เด็กๆทั้งสนุกทั้งเหนื่อยได้รสชาติจริงๆ ขณะที่ทุกคนกำลังยืนชื่นชมผลงานอยู่นั้น เสียงใครคนหนึ่งก็พูดออกมา แล้วต้นกล้ามันจะแก่ให้ผมเกี่ยวก่อนกลับไหมก๊าบ เข้าใจเล่นมุกด้วยเสียงกอไก่ พี่ๆทั้งสามคนยืนหัวเราะเฉยไม่ตอบ น้องๆรู้สึกผิดหวัง แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ที่นาแห่งนี้ไม่ใช้สารเคมีเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงหรือยาฆ่าหญ้า พี่โมกจะใช้วิธีหนามยอกเอาหนามบ่ง คือใช้แมลงกำจัดแมลง โดยปลูกไม้ดอกหลายชนิดตามคันนา เฉพาะไม้ดอกที่มีเกสรมาก เช่น เบญจมาศ ทานตะวัน เพราะเป็นแหล่งอาหารของแมลงที่มีประโยชน์ ซึ่งแมลงเหล่านี้ช่วยกำจัดแมลงศัตรูพืช เช่น เพลี้ยต่างๆ หนอนกอข้าว แล้วชาวนายังตัดไม้ดอกพวกนี้ขายเป็นการเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่ง เช้าวันนี้หลังจากกินอาหารแล้ว พี่ๆพาน้องๆเดินไปแปลงนา อีกด้านหนึ่งไม่ไกลนัก อะไรนั่น ต้นข้าวเหลืองอร่ามอยู่ในนา พร้อมจะถูกเกี่ยว พี่โมก เด็กๆทำหน้างงและตะโกนถาม ทำได้ยังไง ปลูกเมื่อวาน วันนี้ได้เกี่ยวแล้ว พี่ก็วางแผนปลูกไว้ก่อนล่วงหน้าไง ทำนาทั้งทีไม่ได้เกี่ยวข้าวก็เหมือนกินข้าวที่ไม่มีกับข้าวเลย จริงไหม พี่โมกให้บรรดาผู้ช่วยทั้งหลายถือลำไม้ไผ่หัวท้าย แล้วกดนาบต้นข้าวให้เอนล้มไปในทางเดียวกันก่อน เด็กๆใช้มือที่ถนัดถือเคียวตวัดกอข้าวเป็นกำพอเหมาะ มืออีกข้างจับกอข้าวไว้ ออกแรงใช้เคียวตัดในการเกี่ยวข้าว เด็กๆต้องรู้จักใช้เคียวให้ถูกต้องและปลอดภัย เด็กๆเดินดาหน้าเกี่ยวข้าวอย่างตั้งอกตั้งใจ การที่เด็กๆร่วมมือร่วมแรงกันอย่างนี้ เปรียบได้กับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของชาวนาในพื้นที่เดียวกัน ซึ่งต่างผลัดกันไปช่วยเกี่ยวข้าวในนาของเพื่อนบ้านให้เสร็จเป็นรายๆไป เรียกว่าลงแขกเกี่ยวข้าว ระยะเวลาสิบวันเร็วเหมือนติดปีกบิน ชีวิตในค่ายไม่ได้สุขสบาย เด็กๆต้องทำงานหนัก แต่ผลงานที่ปรากฏทำให้ใจเป็นสุขเหลือเกิน ประเทศไทยมีดินดีอุดมสมบูรณ์ เหมาะกับการเป็นประเทศเกษตรกรรม ควาย ข้าว และชาวนา เป็นภูมิปัญญาของไทยแต่ดั้งเดิม ที่คนรุ่นหลังต้องช่วยกันดูแลส่งเสริมให้ดำรงอยู่สืบไป